เงามารตอนที่ 16 ตอน หาเนื้อสดให้ข้าเดี๋ยวนี้ ขณะเดียวกัน ปีศาจวีรวัฒน์ในร่างของกรพึงพอใจต่อหญิงงาม ซึ่งเป็นบุตรสาวของเจ้าของบ้าน ทุกครั้งที่ได้เจอกัน มันมีความสุขที่ได้อยู่ชิดใกล้ จากที่เคยคิดจะทำร้ายเมื่อครั้งที่เธอเป็นเด็ก บัดนี้กลับสยบต่อความงาม จนตรึงเท้าให้หยุดอยู่กับที่ หากว่าได้เคียงคู่กัน คงจะมีความสุขไม่น้อยทว่าความฝันยากยิ่งที่จะสมความปรารถนา ต่างอยู่กันคนละภพแต่ไม่มีเรือนกายเหมือนกับมนุษย์ มันได้แต่อาศัยร่างก่อนเพื่อประกอบการต่างๆ แต่ว่าก่อนไม่แข็งแรง หน้าตาซีดเซียว คนที่เห็นต่างพากันหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ มันจึงอยากจะหาร่างใหม่ที่เหมาะสม แต่ก็ยังไม่เจอ อีกทั้งยังต้องการใช้ประโยชน์จากร่างของกรผีร้ายจึงไม่อาจจะทิ้งไปได้ หากว่าอยากให้มีเรือนร่างสง่างาม มันใช้ภาพมัญญาลวงตา ให้เป็นไปตามความต้องการ แต่ไม่มีใครแตะต้องได้ คนที่จำแลงแปลงร่างบ่อยที่สุด ก็คือพงษ์ระพี แฝดผู้น้องที่มีชีวิตสุขสบายทำให้มันต้องการที่จะแก้แค้น โดยตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้พงษ์ระพีย่อยยับ นับเดือน ผมรู้ว่าคุณพึงพอใจไอ้พงษ์ระพี แต่อย่าหวังเลยว่าจะได้ของคู่สมหวังกับมัน คุณจะต้องเป็นของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้อยู่กับผมในสัมปรายภพ เจ้าผีร้ายคำรามในอก หลังจากเงยหน้าขึ้น แล้วมองสบตากับนับเดือน รู้ว่าขณะนี้เธออยู่ในห้วงภวังค์แห่งความลืมตัว มันจึงส่งกระแสจิตไปหา เมื่อเห็นอาการเบลอตาลอยจากหญิงงาม ด้วยตัณหาไม่อาจละพ้นไปได้ ปีศาจวิรวัฒน์ใช้อำนาจที่เหนือกว่า บังคับนับเดือนให้ลงมาหาข้างล่าง นับเดือนลงมาหาผมเดี๋ยวนี้นะ ปีศาจร้ายส่งกระแสจิตเรียกให้หญิงสาวลงมาข้างล่าง ซึ่งก็ได้ผล นับเดือนเกิดอาการมึนงง มีความรู้สึกว่าอยากเดินไปรับลมข้างล่าง ทั้งที่เวลานั้นล่วงเลยเวลาเที่ยงคืนมาเกือบครึ่งแล้ว ร่างในชุดนอนผ้านุ่มบาง ก็ลงมาตามขั้นบันไดอย่างช้าๆ เร็วสินับเดือน ผมรอคุณอยู่นะ เสียงนั้นยังคงเร่งเร้า เสียจนนับเดือนร้อนรุ่ม กระวนกระวาย เดินเร็วๆ และสะดุดข้าวของบางอย่างที่วางอยู่กับพื้น จนเกิดเสียงดัง พร้อมกันนั้น ร่างบางเสียหลักล้มลง เข่ากระแทกลงกับพื้น เจ็บจนรู้สึกตัว เมื่อสะดุ้งเฮือก สติสัมปชัญญะได้กลับคืนมา หญิงสาวมองตัวเองด้วยความสงสัย เมื่อรู้ว่านอนอยู่ที่ชั้นล่าง อ้าว เรามานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เมื่อครู่ยังนอนอยู่ในห้องอยู่เลย หรือว่าเราละเมอไป เมื่อฝ่ามือนุ่มลูบคลำตัวเองไปมา ความเย็นยะเยือกจากมวลอากาศที่อยู่รอบๆตัว หญิงสาวขนลุกไปทั่วทั้งร่าง ความกลัวแล่นจู่โจม เสียจนต้องลุกขึ้นทันที บ้าจริง เราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนี่นา ด้วยความกลัวนับเดือนไม่รอช้าที่จะเดินเร็วๆขึ้นไปบนชั้นบน แล้วยืนอยู่ตรงประตูห้องของตัวเอง ยังไม่ทันจะเปิดประตูเข้าไป เสียงใครบางคนดังขึ้น นับเดือนออกมาทำไมข้างนอกห้องละลูก ร่างงามไหวเยือกหันไปทางต้นเสียงดนัยนั่นเอง เขาอยู่ในชุดนอนลายทางยาว และมองบุตรสาวเห็นว่ามีอาการเงอะงะ และอ้ำอึ้งอยู่พักใหญ่ ก็ไม่อาจจะตอบคำถามเขาได้ ว่าไงลูกออกมาทำไม พ่อคะ นับเดือนก็ไม่รู้ว่าออกมาทำไมเหมือนกันค่ะ รู้ตัวอีกทีก็ล้มลงไปที่พื้นข้างล่าง ยังงงอยู่เลยนะคะ แล้วก็ถามตัวเองว่าลงไปได้ยังไง หรือว่าละเมอก็ไม่รู้ จริงหรือลูก ลงไปข้างล่างโดยไม่รู้ตัว คงละเมอนั่นแหละ น่ากลัวมากเลยนะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ นับเดือนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าลูกนอนละเมอ และเปิดประตูรั้วออกไปข้างนอกดนัยเกิดอาการตระหนก เสียงเข้มจัด หลังจากฟังเรื่องราวจากบุตรสาว เขากังวลว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ปกติแล้วนับเดือนไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน เห็นทีว่าจะต้องหาทางป้องกันก่อนที่เหตุร้ายจะเกิดขึ้น ถ้าทางบุตรสาวเป็นกังวลเช่นกัน น้ำตาคลอริมฝีปากสั่น พยายามคิดทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ไม่อาจรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแก่ตัวเอง นอกจากความมึนงง สมองเบลอและปวดตรงขมับทั้งสองข้าง ภายในลำคอแห้งผาก กระหายน้ำจนเต็มกำลัง พ่อคะ อย่าพูดอย่างนั้น นับเดือนกลัวค่ะ ไม่เป็นไรลูก พรุ่งนี้พ่อจะติดตั้งเลเซอร์ ถ้าหากว่าลูกก้าวพ้นออกจากประตูห้อง เสียงนั้นก็จะดังไปที่ห้องของพ่อ พ่อคะ จะเป็นการรบกวนเวลาพักผ่อนของพ่อมากเลยนะคะ อย่ากังวล เพื่อลูก พ่อทนได้เสมอ เข้านอนเถอะ ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย หลับให้สบาย อย่าคิดมาก บิดาจูบที่หน้าผากเพียงเบาๆ นับเดือนอบอุ่น มีความสุขทุกครั้งที่ได้รับความรักจากบิดา แม้ว่าโตเป็นสาว แต่ก็ชอบให้สัมผัสเรือนร่าง เหมือนสมัยที่ยังเป็นเด็ก กระทั่งเข้ามาในห้องนอน ใจหายวาบ เมื่อมองไปที่หน้าต่าง เห็นว่ายังคงเปิดอ้า ความรู้สึกบางอย่างบอกว่า อย่ามองออกไปตรงนั้น จากนั้นเธอก็ค่อยๆ เอื้อมมือปิด โดยใช้วิธีคลำพร้อมกันนั้นก็ล็อกกลอนอย่างแน่นหนา รูดม่านปิดตามทับด้วยทันที แล้วพุ่งร่างนอนลงบนเตียง เธอชักผ้าห่มคลุมจนเกือบถึงศีรษะและพยายามหลับให้เร็วที่สุด ในเวลาเดียวกันที่พื้นด้านล่าง ปีศาจวีรวัฒน์ในร่างของกรมันโกรธเมื่อรู้ว่านับเดือนไม่ลงมาตามกระแสจิตที่เรียกไป จึงแสดงเดชด้วยการทำให้เกิดพายุหมุนรอบๆตัว หอบเอาใบไม้ เศษไม้ และฝุ่นดินลอยหมุนคว้างขึ้นไป ผมของกรชี้ชันตั้งขึ้น หน้าตาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เสียงคำรามหึ่มห้ามดังอยู่ในลำคอ เกือบตลอดเวลา นับเดือนกล้าลองดีกับผมเหรอเจ้าผีร้ายคิดหาทางเล่นงานหญิงสาวให้ตกเป็นทาสของมัน และให้เหมือนกรในเวลานี้ มันจึงเดินย่างสามขุมเข้าไปในส่วนที่พักของตัวเอง ผ่านศาลพระภูมิเจ้าที่ เห็นชายชราในชุดขาว นั่งมองด้วยสายตาละห้อย เสียงหัวเราะกล้าวจึงดังขึ้น <laughs> ท่านไม่อาจช่วยคนในบ้านนี้ได้หรอกวะ เพราะเจ้าของบ้านเป็นคนพาข้ามาอยู่ ท่านก็ได้แต่มองเท่านั้นเอง เจ้าผีหลุดจากนรก หยุดที่จะกระทำอย่างนี้นะ มันจะเพิ่มบาปให้แก่ตัวเจ้ามากยิ่งขึ้น หยุดตาเฒ่า ข้าเห็นแก่ความชรา ไม่อยากรังแกผู้ที่อาวุโสกว่า หากว่าไม่หยุดพร่ำข้าไม่รับรองว่าจะเกิดอะไรขึ้น แทนที่จะสำนึกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นบาป มันกลับข่มขู่เจ้าที่ด้วยวาจาสามหาว กระนั้นเจ้าที่ก็ไม่วายที่จะสั่งสอน หวังว่าจะช่วยขัดเกลาจิตใจที่เต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้ายให้บรรเทาเจือจางลงไป หากว่าไม่หยุดเจ้าจะไม่ได้ไปเกิดใหม่อีกตลอดไปนะ ข้าบอกให้เจ้าหยุดแล้วไงไอ้แก อยากลองดีใช่ไหม ข้าจะเผาศาลของท่านเดี๋ยวนี้เลย ไม่เพียงแต่พูดเท่านั้น เจ้าปีศาจร้ายรวบรวมพลังเป็นลูกไฟลุกช่วงโชติแล้วถือไว้ในมือ จากนั้นก็ขว้างไปที่ศาลพระภูมิ เจ้าที่กระโดดลงมาแล้วเพ่งกระแสจิตเป่าลงไปที่ลูกไฟที่กำลังลามเลียที่หลังคา เพียงชั่วครู่ไฟนรกก็ได้ดับลง ปีศาจวีรวัฒน์มองเสียจนตาแทบถลนออกมาจากนอกเบ้า มันแผดเสียงดังด้วยความโกรธ ตาเฒ่าบังอาจต่อกรกับข้าหรือหยุดสามหาวกับข้าได้แล้วนะ เจ้าไม่อาจจะทำอะไรได้ในพื้นที่ของข้า แต่ข้าก็สามารถบังคับจิตใจไอ้ทาสคนนี้ให้ทำตามความต้องการ หากว่าไม่หยุดที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องของข้าแล้วก็ ท่านจะไม่มีที่อยู่ กลายเป็นเจ้าไม่มีศาลเป็นผีเร่ร่อนเหมือนกัน เจ้าปีศาจวีรวัฒน์กล่าวจบแล้วร่างบางผอมซีดก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว เจ้าที่ได้แต่มองด้วยความรู้สึกสังเวชแต่ไม่อาจจะทำอะไรได้ เพราะรู้ดีว่าวีรวัฒน์คือปีศาจที่มีไฟแค้นสุมอยู่เต็มอก ไม่อาจที่จะลดละต่อสิ่งที่เป็นตะกอนให้มลายหายไปได้ เสียงกุกกักที่ดังอยู่ด้านนอกเกือบตลอดเวลา เจือนอนลืมตาโพงในความมืด ความกลัวเริ่มจู่โจมเข้ามา เธอรับรู้ได้ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือความคาดหมายอยู่ด้านนอกนั้น แต่แล้วเสียงดังกล่าวก็หายไป หญิงรับใช้ยังคงนอนไม่หลับอยู่ดี เพราะตื่นขึ้นมาแล้ว เธอมองดูนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา เห็นว่าเกือบจะตีหนึ่ง เจือนอนกระสับกระส่ายอยู่สักพัก เกือบเคลิ้มๆแต่แล้วเสียงลมก็พัดดังขึ้น และทวีความรุนแรงมากกว่าเดิม ราวกับพายุฝน ด้วยเกรงว่าเสื้อผ้าที่ซักตากเอาไว้เมื่อตอนหัวค่ำนั้นจะเปียก ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมา เจือจึงรีบลุกขึ้นและเปิดประตูออกไปโดยเร็ว ฝนจะตกได้ยังไงนะ มันไม่ใช่หน้าฝนสักหน่อย หรือว่าจะเป็นพายุฤดูร้อน หญิงรับใช้บ่นออกมาเบาๆ ก่อนจะก้าวออกมานอกห้อง เมื่อทอดสายตามองไปรอบๆตัว กลับไม่พบสิ่งใด นอกจากความสลัว คืนนี้พระจันทร์ข้างแรม บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความมัวซัว และมีไอความเย็นที่พวยพุ่งปะทะกับเรือนร่าง เจือขนลุกสู้ รับรู้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น เธอนึกถึงกรขึ้นมา ชายหนุ่มคนนั้น รูปร่างหน้าตาซีดเซียว ผิวแห้ง ใบหน้าตอบ ดวงตาลึก ขอบตาคล้ำ ลักษณะการเดินเป็นไปอย่างเชื่องช้า และไม่ชอบสุงสิงกับใคร เขามักจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดิน เขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคน มีความกระฉับกระเฉง ตาวาววับ และสายสอดไปมา ทุกครั้งที่เจอกัน เจือรู้สึกหวาดกลัว จนต้องเป็นฝ่ายถอยออกมา ก่อนหรือทำไม เราต้องนึกถึงด้วย น่ากลัวสักขนาดนั้น เข้าห้องดีกว่า หญิงวัยกลางคน ขยับร่างเพื่อที่จะเข้าห้อง แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเห็นร่างผอมบาง ยืนอยู่ทางด้านหลัง เจืออุทานออกมาด้วยความตกใจ อุ๊ย ก่อน มายืนทำอะไรเงียบๆอยู่ตรงนี้นะ น้าเจือล่ะ ออกมาทำอะไรนอกห้อง ไม่รู้หรือว่ากลางคืนมันน่ากลัวขนาดไหน เสียงยานคางจากชายหนุ่มดังขึ้น เจือสั่นไปทั้งตัว รับรู้แต่เพียงว่าเขากำลังถูกสิ่งเร้นลับเข้าครอบงำเพื่อให้ทำตาม โดยเฉพาะดวงตาเป็นประกายในความมืด และส่งพลังบางอย่างออกมา หากว่าเผลอไปสบตาอาจจะอยู่ภายใต้การบังคับโดยไม่รู้ตัวน้ากำลังจะกลับเข้าไปนอน เดี๋ยวนี้แหละนะ ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ หรือว่ากลัวผม อย่าพูดอย่างนั้นสิ ถอยไป น้าจะเข้าห้อง เจือเกิดอาการกลัวจนหล่นลาน ก่อนเห็นดังนั้น หัวเราะหึหึในความมืด แต่เสียงนั้นเสียดแทงเข้าไปในความรู้สึก เจืออยากจะกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว คิดไม่ถึงว่าในชีวิตจะต้องเผชิญกับเรื่องที่ชวนขนหัวลุกขนาดนี้ ก่อนผู้มีพฤติกรรมน่าหวาดกลัวตั้งแต่เด็กทำไมเธอไม่รู้ว่าเขาถูกปีศาจร้ายเข้าสิง แต่ไม่รู้ว่ามันคือใคร และต้องการอะไร ถึงมาซ่อนเร้นอยู่ในร่างผู้อื่น หิว ข้าหิว เจือ ไปหาอะไรให้ข้ากินหน่อย เร็วๆด้วย จู่ๆ เสียงกรเปลี่ยนไป ท่าทางกราดเกรี้ยว ดวงตาแดงฉาน เจือสะดุ้ง สั่นไปทั้งตัว หัวเข่าขยับตีกันแรงๆ รับรู้ถึงความเจ็บปวด เหงื่อซึมออกมาทุกรูขุมขนของร่างกาย เธอไม่อาจที่จะต่อปากต่อคำ เพราะรับรู้ถึงความโหดร้ายของปีศาจตนนี้ ได้เป็นอย่างดี เร็วสิข้าหิว หรือว่าจะสละเลือดของแกให้ข้ากินล่ะ โอ้ อย่านะ ฉันกลัว กลัวแล้ว ฉันจะไปหาให้กินเดี๋ยวนี้แหละ เจือเดินเร็วๆ เข้าไปในครัว จนแทบจะคลาน เมื่อถึงหน้าประตูตู้เย็นก็ได้เปิดออก เจอเนื้อหมูแช่ฟรีซจนแข็ง เธอค่อยๆดึงออกมา ปีศาจวีรวัฒน์มองด้วยสายตาไม่ชอบใจ มือเหี่ยวมีแต่หนังหุ้มกระดูก ปัดเนื้อก้อนนั้นตกลงไปที่พื้นโดยเร็ว นี่แน่ จืดชืดอย่างนี้ข้าไม่กินหรอก อ๋อ แล้วท่านจะกินอะไร ก็ออกไปหาซื้อเนื้อสดๆ ที่ยังมีสีแดง อุ่นๆให้ข้ากิน ไม่อย่างนั้นข้าก็จะจัดการเจ้า แล้วดูดจนหมดตัว โอ้ยไม่เอานะ อย่าทำฉันเลย ฉันแก่แล้ว เก็บเอาไว้ดูเล่น สักคนหนึ่งด้วยเถอะ เจือผู้น่าสงสาร ล้มก้นจ้ำเบ้าหงายหลังผลึงด้วยความกลัว และเธอเห็นร่างผอมกำลังย่างสามขุมเข้ามา เธอรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นแก่ตัวเอง อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย กรน้ากลัวแล้วนะ ใครบอกว่าข้าเป็นไอ้กรไม่ใช่นะเว้ย ในเมื่อท่านไม่ใช่กรและเป็นใคร เข้ามาอยู่ในร่างของกรมันทำไม เมื่อเจือถามออกไปแล้ว รู้สึกตกใจไม่น้อย ใจเต้นแรง จนทำอะไรไม่ถูก ปีศาจวีรวัฒน์หัวเราะยามยัน มือแห้งเกร็งคว้าหมับที่ลำคอของเจือ และออกแรงกดเพียงเล็กน้อย เจือดิ้นด้วยความเจ็บปวด รับรู้ถึงหายนะกำลังจะเข้ามาเยือน เธอกลัวจนแทบขาดใจ เมื่อเห็นใบหน้าแห้งตอบ เคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ รับรู้ถึงกลิ่นเหม็นเน่า ที่พวยพุ่งออกมาราวกับมีซากศพตายอยู่ภายใน หรือว่าร่างกายก่อนเน่าไปแล้ว แต่ยังคงอยู่ได้ เพราะมีดวงวิญญาณของเจ้าผีร้ายเข้าไปสิงสู่ แกกล้าถามข้างั้นหรือนางเจือ อย่า อย่าทำฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ เจือยกมือทั้งสองข้าง นั้นขึ้นไหว้ ร้องขอชีวิตด้วยน้ำเสียงสั่นรัวมือที่แข็งปานคีมเหล็กค่อยๆคคลายออกตามด้วยเสียงฮึ่มห้ามด้วยความไม่พอใจมันผลักร่างของหญิงผู้น่าสงสารไปติดข้างฝาแล้วยืดร่างให้สูงขึ้นเจือไม่กล้ามองเพียงแค่ถูกกระทำก็กลัวจนแทบขาดใจตายนี่คือโทษฐานของผู้ที่สอดรู้สอดเห็นไปหาอาหารให้ข้ากินเดี๋ยวนี้ไก่สดๆก็ยิ่งดีเจือเปรี้ยไปทั้งร่างเมื่อรับรู้เมนูสุดโปรดของเจ้าผีร้ายเธอจึงรีบลุกขึ้นแล้วคลานออกไปจากห้องครัวเมื่อผ่านพ้นธรณีประตูออกมาก็ไม่รอช้าที่จะวิ่งออกไปที่ประตูรั้วไขกุญแจออกไปจุดหมายปลายทางอยู่ที่ตลาดสดรู้ว่าเวลานี้มีแม่ค้าบางคนนำของมาขายบ้างแล้วและก็เป็นจริงหลังจากด้อมด้อมมองมองอยู่ชั่วครู่ก็เห็นแม่ค้าคนหนึ่งลำเลียงเนื้อสดมาวางที่แผงแล้วเดินย้อนกลับไปที่รถเพื่อไปเอาส่วนที่เหลือมาจัดวางเจือไม่รอช้าปรีเข้าไปที่แผงคว้าเนื้อสดชิ้นหนึ่งยัดใส่ถุงแล้วเดินออกมาโดยเร็วกว่าแม่ค้าจะรู้ตัวก็สูญเนื้อไปเกือบ3 กิโลกรัม โจโจ้ไม่ละความพยายามที่จะได้ตัวพงษ์ระพีไปเป็นนายแบบในสังกัดของตนเองเขาไม่รอช้าที่จะมาที่บ้านของชายหนุ่มโดยซื้อของมาฝากถุงใหญ่รุดีนาถล่วงรู้ถึงการมาเยือนของหนุ่มตุ้งติ้งเป็นอย่างดีจึงให้การต้อนรับขับสู้อย่างเป็นกันเองโจโจ้ลมอะไรหอบมาที่นี่จ๊ะทันทีที่โจโจ้เยี่ยมหน้าเข้ามาในห้องรับแขกรุดีนาถส่งเสียงทักทายทันทีโจโจ้ไม่รอช้าที่จะเข้ามาไหว้อย่างนอบน้อมพร้อมกับส่งเสียงทักทายจนหวานหยดพี่รุดีสวัสดีค่ะโจโจ้มาที่นี่ก็เพื่อพูดคุยกับพี่เกี่ยวกับน้องพงษ์พูดกันตรงๆอย่างนี้แหละพี่จะว่ายังไงถ้าหากว่าจะขอตัวน้องไปอยู่ในสังกัดเรื่องนี้ก็ต้องถามความคิดเห็นของพงษ์ดูก่อนจ้ะว่าจะเอายังไงเขาเองก็มีเวลาไม่มากนักหรอกนะจะต้องเตรียมตัวไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศน่ะฤดีนาถออกตัวให้ลูกชายไกลๆเพราะไม่ต้องการที่จะให้ลูกเข้าสู่วงการบันเทิงเธอมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพงษ์ระพีส่วนตัวของเธอต้องการให้ลูกเรียนหนังสือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นงั้นก็ให้น้องพงษ์มาคุยกับโจโจ้ดูก่อนว่าเขาจะเอายังไงต่อไป จากนั้นฤดีนาถก็เรียกพงษ์ระพีมาคุย เพียงได้รับฟังข้อเสนอของโจโจ้มีความรู้สึกก้ำกึ่ง ขอเวลาคิดทบทวนชั่วครู่ โจโจ้จึงให้เขาดูการถ่ายแบบสินค้าแห่งหนึ่งฤดีนาถก็ตามไปด้วย ทั้งสามคนมาที่สวนสาธารณะชื่อดัง และมีทีมงานรออยู่10 กว่าคน พี่โจโจ้จนป่านนี้นายแบบยังไม่มาเลย ติดต่อก็ไม่ได้ ทีมงานคนหนึ่งได้บอกข่าวร้ายแก่โจโจ้ อะไรนะ อาฟยังไม่มาอีก สงสัยเมื่อคืนเที่ยวดึก บอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไป วันนี้มีงานก็ไม่เชื่อ เร็วเข้า ใครก็ได้ ไปตามอาฟที่คอนโด ลากมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ท่าทางโจโจ้อารมณ์เสีย เมื่อรู้ว่านายแบบที่นัดถ่ายสินค้าชื่อดัง ยังไม่มาในกอง พงษ์ระพีรู้สึกเห็นใจ รู้ว่าถ้างานไม่เสร็จตามจุดประสงค์ จะเกิดความเสียหายอย่างหนัก โจโจ้อาจถูกปรับเป็นเงินจำนวนมหาศาล พี่โจโจ้อาป่วยกระทันหัน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล มาถ่ายแบบไม่ได้จ้า ทีมงานคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมารายงาน โจโจ้หน้าเผือดสี ท่าทางเป็นกังวลสุดๆ